ไปดูอันที่3ครับผม อันโน้นผมดักเป็นไอ้โง่นะครับ เพราะว่าอันที่ว่าดักตรงโน้นมัน ผมเลื่อนมาอยู่ตรงนี้ครับ แต่ไม่ติดครับผม เดี๋ยวไปดูอันโน้นครับผมครับ เห็นไหมครับ ผมใส่เชือกชูชีพนะครับ น้ำลึกครับผม2 เมตรนะครับ
โอ้พี่น้องครับโอ้โหไอช่อนครับ โอ้โห พี่น้องครับ โอ้ ยัดขี้พี่น้องครับพี่น้องครับ โอ้โห
สวัสดีครับพบกับผมวิถีคนหากินแบบบ้านๆวันนี้มากู้ไซอีกรอบนะครับผม หลังจากที่ ได้ กู้ไปรอบก่อนนะครับ ที่ได้รอบที่แล้วนะครับ รอบนี้ไม่รู้ว่ายังอยู่หรือเปล่านะครับ3 วันครับผม ขออนุญาตครับผมเนี่ย น้ำขึ้นอีกแล้วครับผม เมื่อวาน ฝนตกหนักครับผม และทั้งคืนเมื่อคืนก็ ตกนะครับ ทำให้น้ำขึ้นสูงครับผมนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันครับผมนะครับ ตรงด้านโน้นนะครับ ว่าไซยังอยู่หรือเปล่านะครับ ที่มัดไว้นะครับ
ไม้อันนี้ทำไมขึ้นมาอยู่อย่างนี้ ไม้ที่ผมดักไว้ทำไมมันลอยขึ้น โอ้ยังอยู่ครับ นี่นะครับยังอยู่ จมครับผมนะครับไม่รู้ว่า จะติดนี่จะรอดหรือเปล่านะครับปลาดูแล้ว2 วันครับ อันนี้ดักทาง ปากรูนะครับเป็นช่องครับผมทำช่องไว้ โอ้ยหนาวมากครับพี่น้อง ไอ้ยา บางไหมอะ ว้าว ได้อยู่นะครับ ได้อยู่ครับผมปลาสลิดนะครับโอ้โห3 ตัวครับ ปลาสลิด3 ตัวครับ นี่นะครับสลิดตัวใหญ่ครับผม3 ตัวเท่าฝ่ามือเลยครับ ขนาด
สลิด3 ตัวครับ ขนาดเท่าฝ่ามือเลย 3 แต้มครับผมอันนี้ เบ็ดจะหมดอีกแล้วครับ <laughs> เสื่อมเหลือเกิน
ไซส์สวยครับผม ของผมนี่ เวลาเอาปลานะครับผมจะใช้แบบนี้นะครับแยกเข้าไปครับผม แยกเข้าไปด้านในนะ เพื่อกันปลาหลุด นี่ฮะ อันนี้ สั่งมาจากใน TikTok นะครับไซนะครับ เนี่ยดูว่าเป้งๆครับผม ตัวใหญ่อะ เท่าฝ่ามือ สดๆนี่ครับ3ตัวครับผม มีแต่ตัวใหญ่ครับ ไซอันนี้นะครับ ที่สั่งมานะครับ รูใหญ่นะครับตาใหญ่ ติดเฉพาะตัวใหญ่ครับผมตัวเล็กๆไม่ติดนะครับ2นิ้วนี่ไม่ติดครับผมนะครับ โอเค เดี๋ยวเอาไว้ที่เดิมครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกัน นะครับอันที่2ครับผมนะครับนี่ได้แล้ว3แต้มครับผมนะครับตัวใหญ่ๆครับไซส์สวยครับผม เดี๋ยวไปดูอันที่2ครับเดี๋ยวไม่เสียเวลานะครับเบ็ดก็จะหมดครับผมนะครับ
น้ำลึกมากครับผมนะครับต้องใส่เสื้อชูชีพนะครับ ประมาณ2 เมตรกว่านะครับน้ำนะครับ ลึกจริงๆครับผม เนี่ย อีกอันอยู่ตรงโน้นนะครับ ไม่รู้ว่ายังอยู่หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวลุ้นกันครับผม ถ้าอยู่ว่าจะได้ตัวหรือเปล่านะครับ แบตก็ใกล้จะหมดครับผม <laughs> แบตเสื่อมขนาดเพิ่งชาร์จนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูวันที่2กันครับผม
เอาทำไมเป็นอย่างนี้ ได้ปลาบ้างหรือเปล่า ไม่เลยครับ ไม่เข้าเลยครับปลาครับ โอเคครับดูวันที่3กันครับ วันนี้เก็บไว้ก่อนครับผมทำให้ดีก่อน
ไปดูอันที่3ครับผมอันโน้นผมดักเป็นไอ้โง่นะครับ เพราะว่าอันที่ว่าดักตรงโน้นมัน ผมเลื่อนมาอยู่ตรงนี้ครับแต่ไม่ติดครับผมเดี๋ยวไปดูอันโน้นครับผมครับ เห็นไหมครับผมใส่เชือกชูชีพนะครับน้ำลึกครับผม2 เมตรนะครับ ประมาณนะครับ2 เมตรกว่านะครับ ไม่รู้ว่ายังอยู่หรือเปล่านะครับเพราะเห็นเมื่อวานคนมาเยอะครับผมตรงนี้นะ โอเคตรงนี้เข้าน้ำตื้นนะครับ อ๋อยังอยู่ครับผมโอเค เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับผม ว่าจะได้ตัวบ้างไหมนะครับ
โอ้มีครับ มีสะดุ้งครับผม มีสะดุ้งครับผม โอ้ชนครับ ไม่รู้ปลาอะไรแล้วครับ ได้ลุ้นแล้วครับผมได้ลุ้นกันแล้วครับ แต่ต้องแกะก่อนครับผม ว้าวปลานิลครับผม โอ้โหปลานิล เห็นปลานิลนะครับ มีเต่าด้วยครับ อันนี้เราปล่อยนะครับ โอ้ปลาโอ้โห ดุกขนาดใหญ่เลยครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับผม ชนแบบสนั่นหวั่นไหวครับผม ปลดยากเหลือเกิน สุดยอดโอ้ชนครับฟังดูนะครับ นั่น ชนขายแบบ สะเทือนเลื่อนลั่นครับผมนะครับ บ่งบอกว่าเยอะครับแต่เดี๋ยวเรามาดูกันครับผมว่าเยอะจริงๆหรือเปล่านะครับ มันสะเทือนเลื่อนลั่นสนั่น ไซแล้วครับนะครับ มาดูครับผมว่า มันจะเยอะจริงหรือเปล่านะครับ โอ้พี่น้องครับโอ้โหไอช่อนครับ โอ้โห พี่น้องครับ โอ้ ยัดขี้พี่น้องครับพี่น้องครับ โอ้โห ดูครับดู พี่น้องดูครับ ดูนะครับ โอ้โห อันนี้ไม่ต่ำกว่า5 กิโลนะครับมีดุกเนื้ออ่อนด้วยนะครับดุก1 2 3ตัวครับผมปลานิลอีก โอ้ดุก1 2 3 4โอ้โห
นี่นะครับดุก1 2 3 4ตัวครับผมปลาดุกปลาช่อน1ครับผม แล้วก็ปลานิลนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9แล้วก็มีทับทิมครับผมทับทิมอีก1ตัวนะครับโอ้โห สุดยอดครับผมเนี่ย ดุกโอ้ ไม่ใช่แค่2ตัวนะครับดูครับ มันเกิดอะไรขึ้นครับผมเนี่ย ยอดครับสุดยอดครับสุดยอดครับ โอ้โหสุดยอดมากครับผม เดี๋ยวขออนุญาต ทำกล้องก่อนครับหมองอีกแล้วครับผมนะครับ <laughs> ปลาบูก็มีครับผมนะครับ โหปลาทับทิม2ตัว นี่นะครับ เยอะมากครับผมนะครับ เป็นไม่ต่ำกว่าผมว่าประมาณ6 กิโลนะครับ ประมาณ6 กิโลนะครับดูนะครับดูด้วยตาเปล่านะครับปลาดุกในไซส์แขนทั้งนั้นครับผม 3-4 ตัวนะครับปลานิลไซส์ขวามือครับผมดูปลาตะเพียนนะครับเดี๋ยว เนี่ย ดูครับ
กล้องก็หมองอีกแล้วครับผมแล้วอีกอย่างหนึ่งครับตัวล็อกนะครับหลุดหล่นน้ำครับผมโอ้โห ต้องงมครับผมปลาเอาไว้ก่อนละอีกนะครับนี่ปลาบูได้อีกแล้วครับนี่ กล้องก็หมองครับผมตัวล็อกหลุดครับผมหล่นหลุดมือครับผมเมื่อกี้นะครับ โอ้ เดี๋ยวขออนุญาตงมก่อนนะครับปลาค่อยว่ากันครับผมนะครับ แต่ ไม่ต่ำแต่6กิโลนะครับประมาณนะครับ6กิโลถึง7กิโลนะครับ6กิโลน่าจะได้อยู่ครับผมเพราะว่าปลานิลนี่ ตัวใหญ่ครับผมแล้วก็ปลาดุกก็ตัวไซส์แขนครับผม 4-5 ตัวนะครับ1 2 3 4 5ครับผม5ตัวนะครับปลาดุก ไซส์แขนครับผมโอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตงม ฝากล้องก่อนนะครับตัวล็อกนะครับโอ้โหเสียดายครับผมนะครับ ภาพ ไม่น่าเลยครับ โอเคครับผมตัวล็อกกล้อง หายนะครับงมไม่เจอนะครับเดี๋ยว ไม่เสียเวลาครับผมเดี๋ยวเอาปลาก่อนครับผมแล้วก็ งมใหม่นะครับตรงนี้เป็นโคลนด้วยนะครับแล้วก็เลย ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่านะครับแต่ที่แน่ๆดูนะครับ ปลาครับผมที่ได้นะครับ เยอะพอสมควรครับ ไม่ต่ำแต่ 6-7 กิโลนะครับ6 กิโลอย่างน้อยนะครับ6 กิโลเป็นอย่างน้อยครับผม ถ้าขลุกขลักอะไรก็ต้องขออภัยนะครับเพราะว่าตอนนี้ใช้มือถือครับผม ต้องใช้มือถือครับ เยอะ6 กิโลไม่6 กิโลดูเอาเองนะครับ6 กิโลไม่6 กิโลดูเอาเองนะครับผมปลานะครับ จะต้องจับก่อนครับผม นี่ครับเสร็จแล้วครับใส่เรียบร้อยครับผมแล้วก็เอาออกแบบนี้นะครับ เนี่ย ถุงแทบแตกครับผมดูนะครับ ถุงแทบแตกเลยครับ แน่นเยอะครับผมดูครับเดี๋ยวเอาไปชั่งดูนะครับว่ากี่กิโลนะครับแต่ตอนนี้ผมขออนุญาต งม ตัวล็อกก่อนนะครับล็อกกล้องนะครับหล่นน้ำนะครับเดี๋ยวแล้วก็ดัก ใส่ไว้ให้เรียบร้อยก่อนครับผมนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับผมว่ากี่กิโลนะครับผมนะครับ กะละมังครึ่งกิโลนะ เดี๋ยวมาดูว่าปลากี่กิโลครับผม นาน
โอ
บ้าไป้เลย
ยปลาสดๆหมดเลยปลาอู้ปลาหลายอย่างปลาตะเพียน
ยอดเลย
6 โล
ปลานิล
โอ้ตายนี่ตั้ง
ดูนะครับ เนี่ย ดูฝ่ามือนะครับ สุดยอดครับผมดูปลาดุกนะครับเนี่ย ใหญ่มากครับผมเต้าแขนนะครับประมาณ3ตัวโล2ตัวโลนะครับ
นะ
ปลานิลดู สดๆครับผมนะครับ ผ่านครับผมนะครับ
หัวพัน
ท่านใดที่ชอบเกี่ยวกับการหากินแบบบ้านๆนะครับฝากกดติดตามครับผมนะครับ ช่องวิถีคนหากินแบบบ้านๆนะ ดูปลานิลครับนี่ ใหญ่มากครับ สุดยอดครับ
โอ
ปลาดุกครับเนี่ย
้
ใหญ่ครับผมอันนี้ข้างทางกันเลยครับผมนะครับ <laughs> โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมรอบหน้านะครับกู้จะได้สักเท่าไหร่เดี๋ยวมาลุ้นกันครับผมนะครับ